สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวกล้องติดหน้ารถยนต์นะครับ แบบกระจกนะครับ ความคมชัด 16 ล้านนะครับ ราคา 990 นะครับ แถม memory card นะครับ แถม memory card แท้นะครับ 32 จิกนะครับยี่ห้อ SanDisk ของแท้นะครับ ของปลอมตัวกล้องจะไม่อ่านนะครับ ราคา 990 บาท จัดส่งฟรี เก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ จัดส่งเคอรี่นะครับ ราคานี้อุปกรณ์ที่แถมมาให้ในกล่องนะครับ ก็จะมีลูกยางรัดนะครับ ได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ กล้องหลังนี่มาพร้อมไฟ LED ถึง 4 ดวงนะครับ กลางคืนนี่สว่างและคมชัดมากๆนะครับ มาพร้อมกับที่ชาร์จแบตนะครับ แบบเสียบที่จุดบุหรี่ ความละเอียดของตัวกล้องนะครับ อยู่ที่ 16 ล้านนะครับ เป็นแบบ Full High Def 1080p นะครับ เรามาดูตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องนี้จะเป็นตัวกระจกนะครับสวยใสใช้แทนกระจกมองหลังได้เลยนะครับ ตัวกล้องนี่ตัวกล้องหน้านี้สามารถปรับขึ้นลงมุมองศาได้นะครับ สามารถเลือกได้นะครับ ตัวนี้ความคมชัด 16 ล้านนะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ ความคมชัด 16 ล้าน จัดส่งฟรีเคอรี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวกล้องหลังจากติดตั้งแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกล้องหลังจากติดตั้งแล้วนะครับ ติดกับกระจกมองหลังของเรานะครับ ความคมชัด 16 ล้านนะครับ เป็นเมนูภาษาไทยนะครับ เป็นเมนูภาษาไทยนะครับ สามารถตั้งค่าได้นะครับ ตั้งค่าได้นะครับ ตั้งวันเวลาได้นะครับ กล้องตัวนี้บันทึกทั้งหน้าและหลังพร้อมกันนะครับ กล้องบันทึกทั้งหน้าและหลังพร้อมกัน เดี๋ยวเราจะมาดูไฟล์นะครับ อันนี้เป็นไฟล์ของกล้องหน้านะครับ ไฟล์ที่บันทึกไว้นะครับ ดูนะครับ เห็นทะเบียนและตัวเลขชัดเจนมากๆนะครับ อันนี้นะครับเป็นไฟล์ของกล้องหน้าที่บันทึกไว้นะครับ เห็นทะเบียนชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นไฟล์ของกล้องหลังนะครับ บันทึกพร้อมกันทั้งหน้าและหลังนะครับ ความคมชัด 16 ล้านนะครับ ตัวนี้บันทึกวนซ้ำอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องมาคอยลบไฟล์นะครับ ตัวกล้องจะบันทึกและทำการลบไฟล์ให้เรานะครับ อัตโนมัติไม่มีการเต็มนะครับ memory card ตัวนี้นะครับเป็นกล้องถอยจอดนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องถอยจอดนะครับ สังเกตดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการอัดนะครับ ตอนนี้กล้องทำการอัดแล้วนะครับ2 วิ 3 วินะครับ เดี๋ยวถ้าเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ ตัวกล้องจะตัดอัตโนมัติไปที่การถอยนะครับ มีเส้นกะบอกระยะให้อย่างชัดเจนนะครับ สามารถถอยได้นะครับ เมื่อเราเข้าเกียร์ว่างหรือเกียร์เดินหน้านะครับ ตัวกล้องก็ยังอัดอยู่นะครับ สังเกตที่เวลานะครับ เวลายังเดินอยู่นะครับ ตัวกล้องยังอัดอยู่นะครับ แต่ว่าเราสามารถถอยได้นะครับ ตัวนี้สามารถแบ่งดูได้นะครับ ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ กล้องหลังอย่างเดียวนะครับ กล้องหน้าอย่างเดียว กล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ ซ้ายขวา นะครับ สามารถแบ่งดูไฟล์ได้ ตัวนี้สามารถบันทึกได้นะครับ ขณะที่เราพักหน้าจอนะครับ สังเกตที่เวลานะครับ 48 49 วินะครับ ผมจะพักหน้าจอนะครับ ตัวนี้พักหน้าจอแล้วนะครับ แต่เวลายังเดินนะครับ ตัวนี้ไป 59 วิแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่ามีการบันทึกหน้าจอเนี่ย เราสามารถใช้ตัวกล้องเนี่ยบันทึกได้ทั้งที่เป็นกระจกมองหลังได้ด้วยนะครับ มีโหมดพักหน้าจอแต่ยังอัดอยู่นะครับ เมนูภาษาไทยใช้งานง่ายมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าจอกว้าง 4.3 นิ้วนะครับ จอกว้างจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูไฟล์ในตอนคืนนะครับ เป็นหลังคลิปนะครับ ตัวนี้ราคา 990 บาทนะครับ แถม memory card นะครับ memory card แท้นะครับ ขอเน้นนะครับ ต้องใช้ของแท้นะครับ ไม่งั้นตัวกล้องไม่อ่านนะครับ สนใจนะครับ ราคา 990 บาทนะครับ จัดส่งฟรีเคอรี่นะครับ ไม่มีบวกเพิ่มแล้วนะครับ สนใจสั่งซื้อ ส่งข้อความมาได้นะครับ ทิ้งที่อยู่ไว้ในข้อความครับ แล้วเดี๋ยวทางเพจจะติดต่อกลับไปนะครับ ขอบคุณครับ